เจ็ดตัวแม่สายดื่ม บางคนดื่มเกือบชีวิตพัง หนึ่ง เอมมี่กลิ่นประทุม เรื่องดื่มไว้ใจเอมมี่ได้ซีศิวัฒน์ก็เคยบอกว่าเอมมี่ขี้เมาจริงๆ พูดมากก็ไม่ได้ เรียกผมไปอบรม นี่เธอทำให้ฉันเสียหาย เธอเอาฉันไปพูดนั่นพูดนี่ ผมก็ถามว่าเรื่องจริงไหม เวลาเขาพูดให้ฟังเสียงดู เสียงมันจะติบตีบคือชีวิตตอนนี้ซีบอกว่าชีวิตเขาลันลามีความสุข ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมห่วงเขาเฉยๆ เขาเป็นคนมีสติเสมอ แต่สติที่ไม่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้อะไรมากมาย แต่ผมเป็นห่วง เพราะว่าบางทีเขากลับดึกมาก แต่จะให้เขาดื่มที่บ้านยาวแค่ไหนก็ได้ แต่บางทีกว่าจะขึ้นมานอนก็เช้าแล้วครับ ผมเข้าใจสังคมของเขา แต่มันก็ต้องมีชีวิตอยู่ไปอีกนานไง กินเหมือนพรุ่งนี้จะตายแล้ว เขาเคยเมาจนภาพตัดก็มี และแบบไม่ไหวแล้วก็มี คือถ้าคนเราไม่ไหวก็ให้ไปนอน แต่กับเอมี่ไม่ได้ ฉันต้องได้ออสการ์สุรา สภาพไม่ไหวแต่ดันโดนไปห้องน้ำ ไปอ้วกไม่ให้ช่วยด้วยนะ ไล่ออกมา พออ้วกเสร็จก็เปิดประตูออกมา ฉันกลับมาแล้ว เรียกว่าสุดไม่มีใครเกินเธอเลยค่ะโมอามินาสาวแซ่บจากวงการ สำหรับดาราสาวสวยโมอามินาพินิจมีโอกาสทั้งที่ก็โชว์ความสวยแซ่บการันตีสักหน่อยว่ายังอยู่ในวงการแซ่บๆอยู่ และไม่เคยลดเลือนความปังไปเลยค่ะ แล้วเวลาที่เธอไปปาร์ตี้หรือเที่ยวกับเพื่อนๆนั้น บอกเลยว่าดื่มเก่งมาก ผู้ชายยังต้องอายเลยค่ะ สนุกสุดเหวี่ยงไม่ต้องพูดถึงค่ะ สาม ป๊อกปิยธิดา นางเอกแสนเรียบร้อยกับอีกด้านของชีวิตที่เต็มที่อย่างจริงจัง ยอมรับว่าเป็นคนดื่มเหล้าเก่ง ในงานแต่งแจกยาดองให้แขก ชี้เรามีชีวิตที่ไปได้ดีทั้งสองอย่าง ดื่มได้ไม่ว่าแต่งานอย่าเสียค่ะ สี่ สายเจริญปุระ นอกจากเธอยังเคยออกมายอมรับว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว สายยังสารภาพแบบไม่กัก ว่าเคยติดเหล้าชนิดที่ต้องดื่มทุกวัน สาเหตุก็มาจากช่วงนั้นเครียดๆหลายเรื่อง เรื่องพ่อป่วยเป็นอัลไซเมอร์ เลิกกับแฟน เครียดเรื่องงาน จนพ่อเสียจึงเลิกถาวร และสักชื่อพ่อไว้ที่แขนด้วยค่ะ เพื่อเตือนใจไม่ให้กลับไปดื่มอีก ห้า แม่ชีกิ๊กมายุรินทร์ผ่องผุดพันธ์ด้านแม่ชีกิ๊กเผยประสบการณ์ชีวิตช่วงวัยรุ่น เคยเมาจนคลานไปกอดโถส้วม ด้วยความที่ดื่มหนักทำให้ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณอันตราย ชีวิตเกือบเสียศูนย์ จนหันหน้าเข้าหาธรรมะ เพื่อบำบัดจิตใจขัดเกลาให้เป็นคนใหม่ แม่ชีกิ๊กบอกว่าชีวิตหลังเลิกเหล้ามีความสุขทั้งกายและใจเลยค่ะ หก เข็มรุจิลาช่วยเกื้อ ด้วยความเป็นคนแมนๆ เข็มเลยยอมรับแบบตรงๆว่าที่เคยหายไปสองปีเพราะหลงระเริงอยู่กับการใช้ชีวิตแบบขี้เกียจ เที่ยวดื่มเหล้า วันหนึ่งมีโอกาสได้เข้าวัด นั่งฟังสนทนาธรรมกับคนอื่น ทำให้ฉุกคิดได้ว่า ทุกข์ที่เรามีน้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ แล้วเราจะใช้ชีวิตให้เครียดไปทำไม เจ็ด ปีใหม่สุมนรัตน์ ปีใหม่เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่เกือบหมดอนาคต เพราะคำว่าสุราและยาเสพติด โดยมีแฟนอย่างปาต๊อบเป็นเพื่อนร่วมวงด้วยทุกครั้ง จนทั้งคู่เกือบตาย สุดท้ายฝ่าวิกฤตชีวิตมาได้ เพราะคำว่าให้กำลังใจกันและกัน จนตอนนี้เลิกมาได้เป็นสิบปีแล้วค่ะ ขอปรบมือรัวๆไปเลยค่ะ